สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้มาเจอกับ Toyota Vigo นะครับผม คันนี้นะครับพี่น้องท่านใดสนใจนะฮะรถกระบะไว้ใช้งานเข้าสวนเข้าไร่นะครับ โทรมาสอบถามกันได้นะครับ อ่าคันนี้ตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมเอกสารครบพร้อมโอนครับ รถบางเดิมไม่มีชนนะครับคันนี้ครับ อ่าคันนี้ผมเก็บสีให้ใหม่นะครับผม สีมันสีมันตายนะครับ สีมันจืดผมก็เก็บสีให้ใหม่ นะครับ นี่เป็นกระจกไฟฟ้านะครับผม รุ่นตัว E เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับผม รถหน้าตาเดิมนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุนะครับผมภาษี ขาดเดือนตุอากันยานะครับ วีโก้นะครับผม ตั้งราคาที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ลูกค้าท่านใดสนใจ มีรถเก๋งจะมาตีเทิร์นก็ได้ แต่เน้น รถเก๋งต้องเป็นยี่ห้อโตโยต้าเท่านั้นนะครับผม นะครับ สนใจก็มาชมกันก่อนนะครับ ที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ รถเก๋งนะฮะที่เป็นยี่ห้อโตโยต้านะครับผมสามารถตีเทิร์นได้นะครับ อ่าสนใจก็ทักทายมาแล้วกันนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อ่า โอ้ยเก็บเงินได้หนึ่งบาท <laughs> บางเดิมนะครับรับประกันนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุนะครับ หน้าตาเดิม เครื่องเกียร์ช่วงล่างแน่นเลยนะครับ แอร์เย็นนะครับ ขับทางไกลได้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวล ส่วนมากรถกระบะนะครับ ไม่มีปัญหานะครับผม ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะฮะคันนี้นะครับ ลูกค้าไม่มีประวัติติดบูโรจากธนาคารไหนนะฮะ อ่าจัดได้เต็มนะครับ อ่างวดประมาณ สี่พันเก้าร้อย นะครับหกสิบ งวดนะครับผม สนใจก็ทักทายมาหาผมก็แล้วกันนะครับผม รถอยู่ที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ สภาพดีนะฮะสภาพดีบอกไว้เลยนะครับผมเอาไปใช้งานขับยาวๆเลยนะครับผมเครื่องแน่นๆนะฮะคันนี้ครับ อ่าขับดีนะครับผม สีตรงกับตัวบอดี้รถเลยนะครับผม อ่ากระจกไฟฟ้าขึ้นปกตินะฮะ ขับทางไกลสบายนะครับปล่อยพวงมาลัยได้เลยนะครับผม เหยียบ speed นะฮะร้อยร้อยกว่าได้เลยอ่ะประหยัดน้ำมันครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ อ่าเบอร์โทรศัพท์ผมนะศูนย์เก้าสาม สามเจ็ดสาม หกหนึ่งสองหกครับศูนย์เก้าสาม สามเจ็ดสาม หกหนึ่งสองหกครับ มาดูรถกันก่อนหรือจะมาทดลองขับก็ได้นะครับ โทรมาสอบถามกันได้นะครับผม <coughs> ไม่สองแสนกว่ากิโลนะฮะคันนี้ครับ กุญแจรีโมทนะครับผม นี่นะฮะ สนใจก็มาทักทายกันแล้วกันนะครับ มาดูรถก่อนหรือมาทดลองขับได้นะครับ รับประกันไม่ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกประเทศครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ฝากเพจด้วยนะครับฝากช่องด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ย้ำนะครับเบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์ไลน์นะฮะศูนย์เก้าสาม สามเจ็ดสาม หกหนึ่งสองหกครับโทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับร้านเราไม่มีวันหยุดนะครับ สนใจรุ่นไหนก็ทักทายมานะฮะเราจัดตามคำขอได้นะครับผมขอบคุณครับ